นี่นะครับ ฝาย ตกกันกลางคืนเลยนะครับ ไซส์สวยๆเลย อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ครับ ดึงไปสามทีแล้วนะเพื่อนๆ ก็นี่ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ สวยๆเลย นี่ก็อีกหนึ่งชุดนะครับ ลงไปใหม่นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ปลากดนะครับ เป็นปลาแขยง ดูชัดๆนะครับ นะครับ นะเพื่อนๆ หลังจากที่กินไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ส่งเหยื่อไปใหม่นะครับ ไปตรงชายน้ำนะครับ ปิดนะครับ นะครับ ดูคันรอได้เลยนะครับ วางไว้แป๊บนึงแล้ว ดึงไปทีเดียวนะเพื่อนๆ ตึ๊กเดียวหายไปเลย ดึงดีจริงๆนะครับ ดึงแบบนี้ ดึงอีกครั้งนะครับ ไซส์สวยๆเลย